C R six eight zero three one.
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้เราอยู่แถวใกล้ๆสนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายนะครับ ตำบลระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเพื่อไปดูทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ ก็เป็นบ้านเจ้าของบ้านสะอาดอย่างนะครับ แล้วก็เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีนะฮะอยู่ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายครับแปลงนี้นะเข้ามาในซอย สี่ร้อย เมตรนะครับผมก็เป็น ในซอย อุมาเทวีนะครับ ไม่ไกลจากถนนพ่อขุนประมาณสี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองนะฮะ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องหนึ่งห้องครัวนะครับ ก็เป็นบ้านเจ้าของอาศัยเองเจ้าของดูแลเป็นอย่างดีมากเลยครับเหมาะมากสำหรับ ที่พักอาศัยนะหรือทำกิจการนะฮะ ร้านค้าได้เลยนะครับ ก็แปลงนี้ เกือบอยู่สุดซอยนะฮะสุดซอยแต่ซอยมีอยู่นะครับ ซอยอยู่ด้านด้านซ้ายมือนะฮะ ถ้าด้านขวามือก็เป็นอีกแปลงนึงคือเหมือนซอยตันนะครับแต่ที่จริงอ่ะมันมีซอยหนึ่งฮะที่ใกล้ๆกับทาวน์โฮมบล็อกสุดท้ายตัวนี้แต่ ทางเทศบาลกำลังจะพัฒนาอยู่นะครับ ก็ขายอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทฮะเนื้อที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตารางวาเท่านั้นสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับ บอกนิดนึงด้านหน้าแปลงนี้กว้างอยู่ประมาณห้าเมตรครับและจอดรถยนต์ได้ประมาณหนึ่งคันนะครับโครงสร้างดีนะครับทาสีใหม่เลยเอี่ยมเลยทีเดียวนะครับก่อนเจ้าของอาศัยอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่บ้านใหม่นะครับบ้านเป็นหลังบ้านใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปพื้นที่กันนะครับลูกค้าว่าเป็นยังไงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นห้องโล่งแบบนี้นะฮะสามารถจะเป็นทำออฟฟิศทำอะไรนะครับแขกได้ตรงนี้เลยนะครับ เจ้าของก็ ทาสีใหม่หมดเลยครับ คือสภาพนี่ใหม่มากเลยนะครับใคร ได้ไปวัดคุ้มเลยทีเดียวไม่ต้อง ทำอีกนะฮะ นี่คือชั้นที่หนึ่งนะครับเป็นห้องโถงครับ นี่ครับมีไฟฟ้าอะไรครบหมดชัดเจนนะครับแปลงนี้ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะแล้วก็ใกล้กับห้าแยกพ่อขุนประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะไม่ไกลนะครับ ก็ใกล้สนามกีฬากลางใกล้ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ ส่วนล็อกที่สองก็จะเป็นห้องน้ำนะน้ำของห้องรับแขกนะครับ ก็ใช้ได้ปกติเฟอร์นิเจอร์ครบครันนะฮะ สุขภัณฑ์โอเคนะส่วนด้านหลังตัวนี้ก็จะไปใช้เป็นห้องครัวนะครับการนะฮะ ของก็บิวเรียบร้อยนะครับทำเสร็จเรียบร้อยนะฮะเจ้าของไม่ให้ใครเช่านะครับเจ้าของสวนที่เสียดายของนะฮะก็ขายกันเลยทีเดียวนะฮะหนึ่งล้านแปดแสนบาทสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งตารางวานะครับ อยู่ซอยอุมาเทวีนะฮะถนนพ่อขุนเม็งรายมหาราชนะครับ ฝ้าเฟอร์ไม่มีพังเลยนะครับดีมากเลยนะครับลูกค้าของตกแต่งมีครบครันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เป็นชั้นสองกันนะชั้นสองนี่ก็จะเป็น อยู่สองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็มีระเบียงดาดฟ้านะฮะ นี่ครับอันนี้คือชั้นที่หนึ่งอยู่นะเดี๋ยวขึ้นบันไดดูชั้นสองกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ในกว้างประมาณสัก อ่าสองเมตรนะฮะ เป็นบันไดอ่าปูด้วยกระเบื้องนะครับ ชั้นสอง ก็จะเป็นห้องโล่งตรงนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นห้องนอนนะฮะ ซ้ายมือของท่านผู้ชมที่เราจะพาไปดูก็จะเป็นห้องนอนเช่นกันนะครับ เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ เพิ่งทาสีเสร็จแล้วใหม่เลยทีเดียวนะครับ คือบ้านหลังนี้ไม่มีใครเช่านะครับเป็นบ้านเจ้าของอาศัยสร้างและปลูกเองนะฮะแต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหญ่แล้วครับ ก็เลยจะขายนะฮะสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งตารางวานะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทเท่านั้น เป็นกรรมสิทธิ์ให้นะครับ อันนี้คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งฮะนี่ฮะมีห้องน้ำในตัวเลยนะครับ ครับอ่าเจออ่าสุขภัณฑ์ครบครันนะฮะ เป็นห้องน้ำใหม่เลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมหรือบ้านใกล้ๆศูนย์ราชการนะฮะใกล้โรงเรียนนะฮะ ใกล้ตัวเมืองเชียงรายก็มาดูแปลงนี้ได้นะครับ ก็พื้นที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตารางวานะฮะหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะกับพื้นที่ของห้องนอนอีกห้องนึงฮะที่อยู่ตรงข้ามห้องนอนอีกห้องนี้นะห้องนี้จะมีผ้าม่านแล้วมีแอร์เฟอร์นิเจอร์อ่า air conditioner ให้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องเลยห้องน้ำใหม่เลยลูกค้านะแทบ จะไม่ได้ใช้นะเนี่ยของใหม่เลยทีเดียวนะลูกค้าใครได้ไปถือว่าคุ้มมากเลยครับไม่ต้อง renovate เข้ามาใส่อยู่ได้เลยนะครับเพียงหนึ่งล้านแปดแสนบาทเท่านั้นนะกับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งตารางวานะครับ นี่ฮะห้องกว้างขวางโถงดีทีเดียวนะมีเครื่องปรับอากาศให้มีผ้าม่านให้หนึ่งชุดนะครับด้านหน้าก็จะเป็นระเบียงนะฮะชม สามารถมองเห็นได้นะครับ ก็อยู่ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะใกล้ๆกับห้าแยกพ่อขุนเม็งรายมหาราชนะฮะ ก็ก็เดี๋ยวเราไปดูในถนนด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองชั้นห้องนอนนะนะตรงด้านหน้าของ แปลงนะครับ ปูด้วยกระเบื้องนะฮะสวยหรูเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีผุไม่มีพังนะฮะคือบ้านใหม่เลยทีเดียวนะฮะ เราไปดูในส่วนของอ่าที่เป็นด้านหน้าของถนนกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับทาวน์โฮมเมื่อก่อนทาวน์โฮมตรงนี้นะเมื่อก่อนจะมีสามล็อกนะขายไปแล้วสองล็อกเหลือล็อกตรงกลางนะซึ่งเจ้าของไว้เองเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ก็จะประกาศขายเลยนะครับ ก็ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตารางวานะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทเท่านั้นนะฮะ การตกแต่งภายในเนียบเลยทีเดียวนะครับ คือสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยนะฮะ ก็อยู่ตำบลละเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผมใกล้กับ โรงเรียนอบจเชียงรายนะครับโรงเรียนเทศบาลห้านะฮะแล้วก็โรงเรียนเทศบาลหกก็ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ใกล้ห้าแยกตะกุดเมืองแม่มาราชนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เป็นถนนกันครับเป็นยังไงนะฮะ หน้ากว้างประมาณห้าเมตรนะฮะสำหรับล็อกนี้นะครับจอดรถยนต์ได้หนึ่งคันนะฮะ เจ้าของบอกว่าโฉนดเนี่ยมันอยู่ตรงตรงพุ่มไม้ตรงซ้ายตรงนี้นะเจ้าของเลยขยับเข้ามาเพื่อไว้เป็นที่กลับรถนะฮะ ก็เป็นแปลงที่สวยหรูทีเดียวอีกแปลงหนึ่งนะครับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตารางวานะฮะ หนึ่งล้านแปดแสนบาทกับทาวน์โฮมสองชั้นสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องโถงและหนึ่งห้องครัวนะครับ นี่คือบริการด้านนอกนะ หน้ากว้างห้าเมตรนะฮะ ก็สู่ซอยตัวนี้เหมือนจะสู่ซอยนะฮะแล้วก็ไม่มีอ่า เหมือนซอยตันแต่ไม่ตันนะฮะทางด้านซ้ายมือที่เป็น วัชพืชตรงนี้นะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะเดี๋ยวเทศบาลก็จะมาทำไปปลูกอีกซอยนึงนะครับตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการอยู่ฮะเป็นซอยไม่ตันนะฮะ เทศบาลกำลังมาทำนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรมาสอบถามได้นะครับเชียงรายขายที่ดินนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะหรือทักไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะฮะ F O N G H O M ฟอง ก็เดี๋ยวเราไปดูทางออกถนนสู่ถนนหลักนะว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็ที่ดินของเราด้านขวามือนะนี่ฮะซอย อ่าเจ้าแม่อุมาเทวีนะฮะ เห็นว่ามีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่นเลยทีเดียวฮะอ่าตรงหัวมุมนี้ก็เป็นบ้านจัดสรรฟ้าใสนะครับ คนก็มาอาศัยอยู่เต็มเลยทีเดียวนะครับก็ห่างจากจุด พิกัดของเราหรือที่ดินที่แปลงที่เราขายนะประมาณสี่ร้อยเมตรฮะจากถนนพ่อขุนนะเข้ามาในซอย เจ้าแม่อุมาเทวีนะฮะสี่ร้อยเมตรเท่านั้นนี่ครับเจ้าแม่อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้สถานที่นะฮะศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เดินทางสะดวกฮะถนนกว้างขวางเลยทีเดียวฮะรถยนต์สวนก็ได้สบายนะไม่ต้องกังวลเรื่องรถสวนยากนะฮะ ก็ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตารางวานะฮะหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะกับที่ดินผืนนี้นะครับ ก็ตรงไปอีกนิดนึงก็เจอถนนพ่อขุนฮะเลี้ยวซ้ายก็เข้าตัวเมืองเชียงรายนะไปสู่ อนุสาวรีย์ห้าแยกพ่อขุนเม็งรายมหาราชนะครับเลี้ยวขวาก็จะไปสนามกีฬากลางนะแล้วก็ไปถนน ถนนสนามกีฬากลางแล้วก็เทศบาลหกนะฮะแล้วก็ไปโผล่ที่ตำบลเวียงชัยหรือตำบลเวียงเหนือนะฮะ ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมติดตามนะที่ดินแปลงนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ